สวัสดีครับพี่น้องวงไปสู่คู่สุขคนนะฮะในอยู่กับผมคือเก่าครับนัยโพธิ ชาแนลนะฮะนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่หลังบ้านลุงพลเขาทำอะไรกันนะครับนะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะฮะนะ เขาเจ้าเฮ็ดอีหยังกันอยู่เฮือน อยู่ข้างหลัง เขาตัดอ้อยหรือเปล่า แต่ดูมันเหมือนนะ ทำอะไรกันครับเนี่ย ฮะ
ถามลุง ลุง
ก็ตัดเป็นป่องเป็นป่องอยู่แท้ จะไปปลูกไหมวะนี่ โอ้ มันเป็น
นั่นมันนี่แก้วหน้าม้านั่นน่ะ
นี่แก้วหน้าม้าเนี่ยลุง
เออ ที่เรามีไม้ที่น่ะเนี่ย ที่แอนน่ะมุนเบิดละ
มีอันเดียว
มันเงินผ้าเดี๋ยวมันมีทำครัวแตก
เดี๋ยวซื้อให้นะ เดี๋ยวไปใส่เอง บ่เป็นหยัง
นัดเอาพามาหน่อย
โอ้ บ่ต้อง บ่ต้อง เดี๋ยวจะซื้อให้ไหม เดี๋ยวอันนี้ใส่โลด เดี๋ยวหนูสิเอาไปใส่ เป็นหยัง
คือมันเป็นหญ้าอะไรนะ มันชื่อหญ้าอะไรนะ
หญ้าเนเปีย
เออ หญ้าเนเปียนะ ลุงจะไปปลูกอยู่ตรงบ้านนะครับนะ เพิ่นเสียไปปลูก โอ้โห ดูมีดพร้า
หัวเนี่ย ตัดหัวมันเลย
แม่ระวังมีดเด้อ แม่ระวังมีดอยู่มุมนี้เด้อ
สับไม่เป็นก็ไม่เป็นนะ
สับนี่บ่ สับนี่บ่ สับทางนี้บ่ สับเพียงบ่ โอ้
เอาหน่อยแม่ บ่เอาของ เอาอะไร เอานิ้วด้วยบ่
แม่ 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 แม่
ผมมันสนุกใจแล้วที่เหลือ
เอ้า มันมี
เราขอยืนให้กำลังใจนะ เพราะว่าเราก้มไม่ได้ เราปวดหลังนะ เราจะก้มอันสับอย่างเขาไม่ได้นะ ให้กำลังใจเนาะนะ
ระวังเด้อ
เออ
ระวังเด้อ ไหน ระวังนะ มันกระโดดไปตรงนู้น
มันมีขาบ่
เนียน
โห เอาไหน เอาไหนเด้อ เอาไหน มีแค่แท้ ไม่ใช่ของเล่นนะเนี่ย
เอาหญ้าฝั่งโน้นออกแล้วดูมันโล่งเนาะ ดูมันโล่งขึ้นเยอะเลยนะฮะ
ลุงหลังบ้านเปิดเปล่าอ่ะ ยกผ้ามา เฮ้ย
บ้าน ก็ได้กี่เท่านี้ทั้งอยู่บ้านเลย โอ้เพราะว่าใส่กระสอบนี่ สองมือก็ตรงหัก
เฮ้ย ยืด
มันเอา
แดดมาละ
ตกที่แล้วฝนตกนะ นี่บอกว่าฝนบ่ตกตกเนาะ
ตกลงตกหน่อย มัน ขึ้นง่ายเนาะลุงเนาะอย่างนี้
มันเป็นหน้า
โอ้
นี่นะ และที่สำคัญนะครับตอนนี้นะมีนักข่าวมานะครับนะ
ยเสือเสือเสือ
มีนักอ้าว
โอ้ย
อีหยัง โอ้
คนเจ้าตีลังกาหมด โอ้ย
<laughs> อีหยังนี่
เสือ พี่เด้อ
โดนไอ้นี่ไปตีลังกาเลยบ่
กองเสือตีลังกาเลย
กองเสือตีลังกา เป็นไง FC
FC 300 คนหัวขมหัวขมำตีลังกาหมดเลยนะฮะ
แม่ย้ายมันเต็มเด้อ มีถุง
นั่นเจอตีลังกาเข้าไปเป็นไง
เดี๋ยวมันสิมัดยากเนาะ
ที่สำคัญนะมีนักข่าวมานะทุกท่านนะ มีนักข่าวมานะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะ
คนเจ้าตีลังกา
นักข่าวช่องอะไร นักข่าวช่องอะไรนะ โน่นนะนักข่าว มาทำอะไรไม่รู้นะแอบแอบจ้องจ้องมองมองอยู่แถวนี้นะนี่ ไปพูดแล้ว อ่ะเก็บมาแล้ว โถ เก็บมาแล้วเอาคือมึงเก็บมานำ บ้ากูขี้ข้าน
อ๋อเจอนิกกี้แล้วมีเที่ยวแล้วมีเที่ยวแล้ว
งานไง อันนั้นก็โดนปล่อยเหรอ
ก็ปล่อยแล้วบ่
ปล่อยแล้วเหรอ
ก็ปล่อยแล้วบ่
กักขังแล้วออกจากกรงขังแล้วเหรอ
ก็ปล่อยแล้วบ่
ปล่อยละปล่อยละ
เออปล่อยแล้ว
แค่นี้เดียวนะคะ
นิกกี้นั่นเป็นคนพาลงน้ำครั้งแรกเนี่ยมัน
เหรอ
นี่กันนะคะ
โถเนี่ย
กล้าลงน้ำแล้วเหรอ
กล้าลงแล้วนิกกี้พาลง
ให้แม่ทำงานก่อนสิโอ้ย โถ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 มันจะเสร็จไหมโถ
นี่นะก็
โอ้
เล่นกันอยู่ตรงนี้นะ
ยเนาะ
โอ้โห
มันโถ
เอ้ย
คิดว่าเป็นสวนสนุกหรือมั้ง
ที่เราเป็นสวนสนุกไงนิกกี้ โอ้ยน้องเจ้าก็ได้
ไปทำงานของผมต่อนะ งานของผมคือ ทำบ้านนะไปไลฟ์สด ไลฟ์สดทำบ้านนะครับนะ คือไม่ได้มีเวลาช่วยได้มากเท่าไหร่นะครับนะ ว่าง่ายๆนะงาน ก้มๆเงยๆผมทำไม่ค่อยได้นะครับนะ อันนี้คือนะ FC จงเข้าใจเด้อนะครับนะ งานก้มๆเงยๆนะครับผมจะทำไม่ได้นะถ้านั่งผมก็นั่งแบบเก้าอี้พิงนะครับนะ ผมจะนั่งแบบธรรมดาไม่ได้นะถ้านั่งแบบธรรมดานะแป๊บเดียวหรอกไม่เกิน10 นาทีหรอกนะปวดหลังนะไม่เกิน10 นาทีนะปวดหลังนะเพราะฉะนั้นนายอ่ะทำไมไม่ช่วยนะเคลียร์นะครับวันนายอยากช่วยอยู่นะครับแต่ช่วยไม่ได้นะครับช่วยแล้วผมปวดหลังนะช่วยแล้วผมปวดหลังนะครับนะ ก็เลยช่วยได้แต่ส่งกำลังใจให้นะครับนะ แล้วก็ถ่ายทอดบรรยากาศนะให้ FC ได้ดูกันนะครับนะ ตอนนี้ มันโถนะครับก็เล่นกับเจ้านิกกี้อยู่นะครับนะสนุกเมามันกันซะทีเดียวเชียวนะ เล่นกันอย่างเมามันนะ ส่วนบ้านของนัยโพธิชาแนลนะครับนะก็ กำลัง ทำฝาห้องนะครับนะ ทำฝาห้องด้านในนะครับนะชั้นข้างในนะครับนะ ส่วนด้านนอกนะครับ ก็เป็นลายแบบนี้นะครับด้านนอกเป็นลายแบบนี้นะส่วนด้านในก็เป็น ฝาห้องแบบ เขาเรียกว่าเอาอะไรนะ เอาแผ่นกระเบื้องนะอย่างหนานะไปใส่นะฮะนะ มันจะเก็บเสียงนะแล้วก็กันความร้อนนะครับนะ เก็บเสียงกันความร้อนนะครับนะ นี่นะ ต่อไปเวลาไลฟ์สดนะไลฟ์สดด้านในได้เลยนะโดยที่ไม่รบกวนใครเลยนะ ก็จะสบายเนาะนะครับต่อไปนี้ในโพธิชาแนลก็คงจะ หลังจากทำบ้านเสร็จก็คงจะไม่ต้องวิ่งหนีฝนอีกแล้วนะครับนะ คงจะสบายมากขึ้นนะครับนะ ไม่ต้องมาหอบผ้าหอบผ่อนหนีฝนอีกแล้วนะครับนะ แต่ตอนนี้ก็ยังหนีไปก่อนแล้วกันนะครับนะ ตอนนี้ยังหนีไปก่อนนะฮะนะ หนีฝนไปก่อน นะ เอาละนะฮะสำหรับคลิปนี้นะผมก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในโพธิชาแนลนะครับทุกท่านนะสวัสดีครับ